สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง Fc MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้มาเจอกับเพื่อนๆในค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้วันออกพรรษาด้วยนะครับใครมีโปรแกรมมีอะไรยังไงหรือเปล่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดไหมนะฮะก็ใครจะเดินทางไปไหนท่องเที่ยวยังไงดินฟ้าอากาศไม่ค่อยเป็นใจครับ ผมอยู่ชลบุรีนี่ฝนตกก็แทบจะทั้งวันทั้งคืนดังนั้นพี่น้องชาวสองล้อเป็นห่วงเป็นใยนะครับใช้รถใช้ถนนก็ระวังกันให้ดีๆด้วยเนาะในพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับเป็นการแข่งขัน MotoGP สนามที่ สิบหก นะฮะรอบซ้อม เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง ตารางเวลาการแข่งขันอยู่ในหน้าชุมชนหรือใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์ครับอยากรับชมทุกรอบการซ้อมการ qualify การแข่งขันก็นะครับช่องทางออนไลน์พิมพ์ search ค้นหาได้ สโป ที วี นะครับ S P O แล้วก็ T แล้วก็ V เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สโป ที วี หนึ่ง หรือ สอง นี่แหละ แล้วก็ใน บี ที Sport อันนี้ก็ภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับพิมพ์ค้นหาได้แต่ถ้าเป็นการถ่ายทอดสดผมไม่แน่ใจว่า พี พี ที วี เอส ดี สามสิบเอ็ด นี่จะถ่ายทอดไหม อาร์ เอส ดี เอส ดี สามสิบหก ครับแต่ถ้าไม่ถ่ายทอดก็หน้าจอมือถือเนี่ยเน็ตใครเร็วเน็ตใครแรงเนี่ยดูได้เหมือนเช่นผมนะฮะ อ่ะโอเคนะครับแจ้งกันไปแต่วันนี้เรื่องราวที่จะนำมาเล่านำมาฝากกันก็คือเป็นในส่วนของ line up นักแข่งนะครับ MotoGP จะต้อนรับนักแข่งน้องใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกคนในปีหน้าแล้วนะครับหลายๆคนก็น่าจะเห็นข่าวมาบ้างแล้วนั่นก็คือดาเรน บินเดอร์ฮะ ไอ้หนุ่มผมยาวจาก โมโตทรี นั่นเองวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเขาสักเล็กน้อยกันก่อนนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับดีลครั้งนี้จะเป็นมาเป็นไปอย่างไงกันบ้างนะฮะ ดาเรน บินเดอร์ตอนนี้เป็นนักแข่ง โมโตทรี ครับหรือว่า โมโตสาม อ่านะครับลงแข่งในทีมสปินต้าหรือว่าทีม เอส อาร์ ที นี่แหละนะฮะเซปังเรซซิ่งทีมของรัสซลลาซารีบิ๊กบอสของชาวมาเลเซียนี่แหละแต่ในปีหน้าไม่มีทีมนี้แล้วครับใน โมโตทรี โมโตทู ไม่มีฮะก็คือยุบทีม เพราะว่าทีมนี้เขาสปอนเซอร์รายใหญ่ก็คือน้ำมันเปโตรนัสเนี่ยถอนตัวออกไปก็เลยทำให้ทางทางทีมประสบปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายครับ ก็เลยต้องเรียกว่า save ทุกสิ่งอย่างนะฮะโดยการยุบทีมเล็กกับทีมรุ่นกลางมาแล้วก็มาทำทีม MotoGP อย่างเดียว แล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ ผมก็อาจจะยังไม่คล่องเท่าไหร่ชื่ออ่านยากเหลือเกินนะ อาร์ เอ็น เอฟ ครับ <laughs> เพราะเราจะคุ้นแต่ชื่อ เอส อาร์ ที นะฮะสรุปก็คือปีหน้าเนี่ยเขาจะใช้ชื่อทีมว่า อาร์ เอ็น เอฟ Yamaha นะฮะซึ่งยังคงใช้ตัวแข่ง เอ็ม วัน ของ Yamaha เช่นเดิม อาร์ เอ็น เอฟ นี่มาจากไหนฮะทุกคนก็คือเป็นชื่อของลูกๆของรัสซาลาซารีนะครับบิ๊กบอสของทีมนั่นเองลูกๆทั้งสามคนของแกนะครับนี่คืออักษรย่ออ่านะนี่คือที่มาเนาะ อาดาเรน บินเดอร์นะครับเป็นนักแข่งชาว อเมริกาชาวแอฟริกาใต้บางท่านอาจจะสงสัยว่าคุณปุ้ยทำไมแอฟริกาใต้เนี่ยไม่ผิวเข้มๆหรือเปล่าอืมมันก็เป็นประเทศที่ใหญ่นะฮะมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ครับแอฟริกาใต้ที่ผิวผิวขาวๆเนี่ยก็มีเยอะนะฮะ เขาก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลครับเขาคือน้องชายแท้ๆของแบรดบินเดอร์นักแข่งหมายเลขสามสิบสามของทีม เค ที เอ็ม Factory นั่นเองนะฮะสองสีพี่น้องก็เรียกว่าเอาดีทางด้านรถแข่งนะแต่รุ่นคนพี่เนี่ยจะมาเร็วกว่านะฮะ ดาเรนบินเดอร์ก็ถือว่าเป็นนักแข่งคนแรกนะครับตั้งแต่ในปี สองพันสิบห้า แล้วล่ะ ตั้งแต่แจ็คมิลเลอร์ ที่กระโดดข้ามจาก โมโตทรี มา MotoGP คือปกติเนี่ย step มันเขาจะปล่อยให้เป็นไปตามลำดับถูกไหมฮะ คือมาจากรุ่นเล็ก แล้วก็ต้องมารุ่นกลาง แล้วก็ค่อยขึ้นมารุ่นใหญ่จะเป็นแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลก ผู้ยิ่งใหญ่หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะทุกคนก็จะก้าวมา step นี้นะครับ แต่มีแจ็คมิลเลอร์นะฮะที่อาจจะมาแบบเหนือเมฆนิดนึงแจ็คมิลเลอร์ในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยลงแข่งรุ่น โมโตทรี นะฮะ หลังจากนั้นก็ปี สองพันสิบห้า กระโดดขึ้นมาใน MotoGP นะครับในทีม แอล ซี อาร์ ตอนนั้นของ Honda นะฮะ อันนี้ก็คือ ไล่ไปในเกือบหกปีมาแล้วใช่ไหมฮะที่เกิด moment นี้แล้วก็มาเกิดกับดาเรนบินเดอร์เนี่ย ซึ่งบางคนบางท่านอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะทำไมไม่มีคนอื่นเลยเหรอนะฮะในทีม เอส อาร์ ที เนี่ยมันก็มีอยู่สองคนครับใน โมโต ทู ก็คือแจ็คดิกสัน แล้วก็ ชาเวียวีเฮฮะ ในส่วนของดิกสันเนี่ยอันนี้เขาเคยมาชิมลางใน MotoGP แล้วนะครับมาลงแทนมอร์บิเดลี่นะฮะ แต่สุดท้ายก็ เอส อาร์ ที ไม่เลือกเขาครับก็เลือกบินเดอร์จริงๆถ้าใครได้ตามข่าวมานะครับผมก็จะเอามาพูดประจำอยู่เหมือนกันว่า รายชื่อที่มาแรงเนี่ยก็จะเป็นรายชื่อของดาเรนบินเดอร์คนนี้มาตลอดนั่นแหละฮะตั้งแต่เป็นข่าวเมื่อสองเดือนก่อนนะครับก่อนที่จะมาเซ็นสัญญากันในวันนี้ก็เซ็นสัญญาหนึ่งปีฮะ หนึ่งปี แน่นอนว่ามันก็ยังไม่ทราบนะครับว่าอนาคตเจ้าตัวจะเป็นอย่างไรที่สำคัญก็คือผลงานด้วยดังนั้นจะมาเซ็นสองปีสามปีเหมือนกับนักแข่งที่เขามีประสบการณ์หรือว่าเขาผลงานดีๆเนี่ยไม่ได้นะครับก็ต้องแบบนี้แหละถ้าเกิดว่าผลงานดีก็อาจจะไปต่อถ้าเกิดว่าไม่ดีเนี่ยโอเคล่ะก็ค่อยว่ากันตามนั้นนะฮะก็เลยจะกลายเป็นว่าทีม อาร์ เอ็น เอฟ ในปีหน้าเนี่ยจะเป็นทีมที่มีนักแข่งที่เก๋าที่สุดอยู่ในทีม แล้วก็มีนักแข่ง เรียกว่านักแข่งดาวรุ่งน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาอยู่ในทีมเพราะว่ารอสซี่ไม่อยู่แล้วฮะในปีหน้าใช่ไหมโดวิซิโซก็จะเป็นคนที่เก๋าเกมที่สุดแล้วล่ะเออก็ถือเป็นมิติใหม่นะฮะทั้งสดทั้งเก๋าเนี่ยอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ สำหรับผลงานของเจ้าตัวก่อนหน้านี้เป็นยังไงฮะอยู่ โมโต ทรี นะฮะมายาวนานมาก ทุกคนเชื่อไหมฮะว่าเขาแข่ง โมโต ทรี มาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า โอ้โห อยู่อายุ ยี่สิบสาม ปีนะฮะอายุ ยี่สิบสามนี่อยู่อยู่มายาวนานมาก แต่ผลงานก็เพิ่งที่จะมาเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆนะเมื่อปีที่แล้วนี่เองฮะ ลงแข่งมาตั้งแต่ปี สองพัน สิบห้า มีโพเดียมครั้งเดียวในปี สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็ปี สองพันสิบเก้า ก็มีโพเดียมครั้งเดียว คือผลงานจะอยู่ช่วงท้ายๆตลอดก็ประมาณ ประมาณ สี่ห้า คันท้ายๆจะอยู่แถวๆนั้นผลงานโดยรวมนะฮะเมื่อจบสิ้นฤดูกาลแต่ละปีเนี่ย แต่ปีที่แล้วเนี่ยชนะครั้งแรกครับมีสองโพเดียมแล้วก็ชนะครั้งแรกคว้าโพลด้วยนะฮะ ก็เลยทำให้จบอันดับที่แปด อ่าเริ่มที่จะดีขึ้น ในปีนี้ตอนนี้ยังไม่ชนะครับแต่มีโพเดียมเนี่ยสองครั้งแล้วฮะแล้วก็มีโพลอยู่สองครั้ง อยู่อันดับที่หกตอนนี้ แล้วก็เหลืออีกสามสนามนะครับอ่าอีกสามสนามดังนั้นก็มาลุ้นช่วยเจ้าตัวนะครับว่าจะขยับไปติดท็อปห้าได้หรือเปล่านะ ผลงานก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะฮะปีที่แล้วอันดับที่แปดปีนี้ก็มาหกซึ่งเรายังไม่รู้นะฮะว่าจะเป็นหกหรือจะเป็นห้าดีอันนี้ก็ยังรออยู่ดังนั้นบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเสี่ยงไปหรือเปล่านะครับที่อยู่ๆแล้วดึงนักแข่งจาก โมโตทรี ขึ้นมาในแบบนี้อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าแม้ว่าเขาจะลงแข่งใน ในรุ่นเดียวนะครับว่าก้าวกระโดดขึ้นมาแต่ด้วยความที่เขาอยู่มานานฮะ อ่าเขาอยู่มานานอายุของเขาเนี่ยมากกว่ามากกว่าแฟบอีกนะ นะครับมากกว่าแฟบอีกมากกว่านักนักแข่งพอๆกับนักแข่ง MotoGP เลยอะ ดังนั้นถือว่าประสบการณ์มันก็สูงพอตัวแล้วนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาหาประสบการณ์ใน โมโตทู อีกนะครับก็ดึงกันขึ้นมาเลย แล้วก็เป็นในส่วนของอันนี้ผมผมมองนะฮะว่าไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันกันไหมแต่ผมคิดว่าไม่มากก็น้อยก็น่าจะมีผลบ้างละ การที่เขาเป็นน้องชายของแบรดบินเดอร์ฮะแล้ว MotoGP มีคู่พี่น้องลงแข่งเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดอน่านี่ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะฮะมันจะทำให้มีสีสันขึ้นครับ ตอนนี้เรามีคู่พี่น้องกันอยู่กี่คนนะฮะอย่างปีนี้มีสามคู่ใช่ไหมฮะ อ่ามีมาร์คมาเกสกับอเล็กมาเกสนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันก็ตามนะฮะ ก็เคยอยู่นะปีปีที่แล้ว อ่าแล้วก็คู่ของอาริซิกเอสปาคาโลกับโพสปาคาโลนะครับ สี่หนึ่ง กับ สี่สี่ ฮะอาร์พิเรียกับเรปโซฮอนด้า แล้วก็คู่ของวาเลนติโนรอสซี่นะครับกับลูก้ามารินี อ่านะฮะ Yamaha เอส อาร์ ที กับดูคาติเอสพอนโซรามา แต่ปีหน้าก็จะตัดคู่ของรอสซี่ออกไปนะครับเพราะพ่อหมอวางมือไปแล้วก็จะมีสามคู่เหมือนเดิมนะครับก็ คุณพี่ก็ ดาแบดบินเดอร์คุณพี่ก็จะอยู่ เค ที เอ็ม Factory นะครับส่วนคนน้องก็จะมาอยู่ใน S ไม่ใช่ เอส อาร์ ที นะครับนั่นเห็นไหมผมหลงอีกแล้ว <laughs> อาร์ เอ็น เอฟ นะฮะ อาร์ เอ็น เอฟ Racing Team ครับ แต่ส่วนของการปรับเนื้อปรับตัวนี่ผมมองว่า น่าจะไปได้ง่ายไปได้เร็วกว่านะครับสำหรับคนที่ขึ้นมาจากรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นกลางแล้วขึ้นมารุ่นใหญ่แล้วมาจับสูบเรียง แต่ถ้าคนไหนที่ ขึ้นมาปุ๊บแล้วมาจับสูบมาจับสูบวีเลยเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมักจะโชว์ผลงานได้ยังไม่ดีนักนะครับในช่วงแรกๆในปีแรกเนี่ย ดังนั้นน่าสนใจนะครับว่าโมเมนต์นี้ มันจะ ทำให้ดาเรน บินเดอร์เนี่ยคล่องตัวไหลลื่นไหมนะฮะ แต่เจ้าตัวเองก็ถ้าเราดูในผลงานในรุ่นเล็กที่ที่ลงแข่งเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า เอกลักษณ์สไตล์การขับค่อนข้างที่จะบู๊ดุดันครับอันนี้แหละ หลายๆคนก็บอกอืมถ้าแบบบู๊มาแบบนี้ น่าจะมีโอกาสได้ไปสู่ V ว่าอย่างนั้นนะฮะอืมบอกว่าสูบเรียงนี่ก็ก็น่าจะดีแล้วฮะ เพราะว่าตอนนี้ Yamaha เองเราอย่างเราอย่างที่เห็นนะครับว่า ก็ไม่ใช่ว่าจะจะตามสู่ V ไม่ทันนะ บางสนามเนี่ยก็สามารถที่จะไล่กว่าสู่ V ได้กระจายอยู่เหมือนกัน ดังนั้นก็รอลุ้นนะครับว่าจะเป็นยังไง สัญญาหนึ่งปีที่เกิดขึ้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าตัวจะมีโอกาสได้ลงได้ลงจับ เอ็ม วัน เนี่ยครั้งแรกเมื่อไหร่แต่ถ้าตาม basic แล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสนามปิดท้ายนะฮะที่วาเลนเซีย อันนี้น่าจะได้ลงครับ น่าจะลงเพราะว่าสองคนที่เขาขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็คือไปอยู่ใน เค ที เอ็ม Tech ทรี นะฮะเรมี่การ์ดเนอร์แล้วก็ราอูเฟอร์นันเดสเนี่ยอันนี้ลงจับ อาร์ ซี หนึ่งหก ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่การ test เมื่อเดือนที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็คิดว่าสองคนนี้ก็น่าจะได้ลงแข่งขันอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ตอนนี้ยังเดาไม่ออกนะฮะยังคาดการณ์ไม่ไม่ถูกเลยว่าจะไปได้ดีหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่เห็นสีไม้ลายมือในการขับใช่ไหมแต่ถ้าเราดูใน โมโต ทรี เราจะเห็นนะครับว่าคนนี้ขับได้บู๊ แต่ถ้าเกิดว่าบู๊ได้เนี่ย อันนี้ก็ประสบความสำเร็จแต่บางครั้งบู๊เกิน limit ก็ล้มไปเอาง่ายๆว่าเขาเป็นมวย fighter ฮะเขาไม่ใช่มวยชั้นเชิงฮะ เรียกว่ามีเท่าไหร่เนี่ยจัดเต็มใส่เต็มเลยทีนั่นก็คือเป็นสไตล์ของดาเรน บินเดอร์ไอ้หนุ่มผมยาวก็จะกลายเป็นว่าใน MotoGP ปีหน้านี่จะมีนักขับผมยาวเนี่ย สองคนใช่ไหมฮะ สองคน มอร์บิเดลี่อีกคนนึงอ่านะครับผมยาวๆหยิกๆย่อยๆเหมือนกันด้วย <laughs> นะฮะเพียงแต่ของดาเรน บินเดอร์เนี่ยอาจจะยาวกว่ามอร์บิเดลี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ยังเหลือครับยังเหลืออีกคนนึงไม่รู้ว่าจะเป็นไอ้หนุ่มผมยาวอีกคนนึงหรือเปล่าฮะทีมดูคาติ อาร์ เอ็ม โก ทีมนะครับของ วี อาร์ สี่ ของพ่อหมอเนี่ย อันนี้รายชื่อลูก้ามารินีน่าจะไปยืนรออยู่แล้วนะครับหนึ่งคน แต่ส่วนอีกคนหนึ่งจะเป็นไอ้หนุ่มผมยาวจาก โมโต ทู หมายเลขเจ็ดสิบสองหรือเปล่ามาโกเบเชกี้อันนี้ก็ต้องลุ้น เอ๊ะทำไม ทำไมถึงนานจังก็ไม่รู้นะฮะอาจจะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องความล่าช้าอะไรหรือเปล่านะฮะระหว่าง ทีมนะฮะ วี อาร์ สี่สิบหก กับเนี่ยกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ ไม่ประกาศสักทีผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันแต่ ในตอนนี้เข้าใจว่า เราก็ยังครึ่งๆกลางๆนะครับในเมื่อก่อนว่าเอ๊ะตกลง เอส อาร์ ที เนี่ยจะเป็นรายชื่อใครกันแน่เพราะว่านอกจากดาเรน บินเดอร์ที่มีรายชื่อมาแรงแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย ทีม เอส อาร์ ที เขาก็ต้องการเขาก็ต้องการตัวของทางมาโกเบเชกี้เหมือนกันนะครับตามข่าวลือบอกมาแบบนั้น ดังนั้นพอมาในตอนนี้ประกาศชื่อของดาเรน บินเดอร์แล้วเนี่ย ก็แน่ละฮะมันก็โล่งไปแล้วนะฮะดังนั้นก็เข้าใจว่า น่าจะประกาศชื่อของเบเชกี้ได้แล้วผมคิดว่าประมาณนั้นนะ สำหรับบางท่านอาจจะมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งนะว่าเอ๊ะ ไอ้ไอ้ขึ้นมาเร็วเนี่ยหมายถึงว่าจากโมโตสามขึ้นมา MotoGP เนี่ยอันนี้ผมอธิบายไปเรียบร้อยแล้ว ในคนอื่นไม่มีเหรออย่างเงี้ยนะครับทำไมถึงไปเสี่ยงเอานักขับที่ฟอร์มอาจจะไม่ดีเท่าไหร่หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าฟอร์มฟอร์มระดับแชมป์เนี่ย ทุกคนก็ต้องมองไปที่ว่ารัสซานลาซารีเนี่ยแกชอบที่จะเอาเด็กที่อาจจะไม่ได้ top top form ขึ้นมาปั้นนะฮะ แล้วก็ทำให้ผลงานดีขึ้น อย่างแฟบเนี่ยเห็นไหมฮะแฟบเนี่ยผมว่าเลวร้ายกว่าดาเรนบินเดอร์อีกนะอันดับเขาในตอนนั้นนะฮะแฟบ แม้ว่าจะชนะก็ตามนะครับแต่อันดับนี่อยู่กลางๆนู่นแต่ก็สามารถที่จะดีได้ตั้งแต่ปีแรกที่ขึ้นมาเสียด้วยซ้ำดังนั้น เขาอาจจะมองจุดนี้ว่าเขาเคยทำได้มาก่อนแล้วนี่นานะดังนั้นจะมาทำได้กับดาเรนบินเดอร์อีกสักคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นไรไปถูกไหมครับรวมทั้งแฟรงกี้ด้วยฮะมอร์บิเดลี่เนี่ย ตอน ขับ Honda Mark วี ดี เอส ก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่พอมาตรงนี้ก็เห็นไหมผลงานเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นเรื่อยๆจนมีโอกาสลุ้นแชมป์โลกใน ปีที่ผ่านมาเสียด้วยซ้ำจริงก็ลุ้นทั้งสองคนนั่นแหละนะฮะทั้งแฟบทั้งแฟรงกี้ ดังนั้นมันก็มีโอกาสนะแล้วอีกอย่างก็คือเขาเป็นเด็กสร้างอยู่แล้วนะก็คือขับในทีมนี้อยู่แล้วนะฮะเออ ขับในทีมเซปังเรซิ่งทีมกันอยู่แล้วไม่ต้องไปหาไปอะไรมากมายคุยกันง่ายนะครับได้เห็น หน้าค่าตากันอยู่แล้วเนี่ยก็สานต่อกันไปยาวๆเลยทีเดียวว่าอย่างนั้นนะ อ้าวก็มาลุ้นให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับนักแข่งน้องใหม่ในปีหน้านะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ทีมเดียวนะฮะที่ยังคงรอการประกาศอย่างเป็นทางการอยู่ก็คือทีม วี อาร์ สี่สิบหก ของพ่อหมอนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับท้ายคลิปครับใครที่ต้องการเสื้อสอบถามกันเข้ามานะครับเพื่อนๆบางคนถามไหมเสื้อหมดหรือยังยังไม่หมดนะครับยังคงมีทุกไซส์นะฮะไม่ว่าจะเป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ไซส์ใหญ่ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับพิเศษวันนี้นะครับสั่งซื้อเสื้อหนึ่งตัวแถมฟรีพวงกุญแจนะฮะสั่งซื้อ ห้าตัวก็แถมพวงกุญแจห้าอันเดียวนะครับดังนั้นไลน์ผมอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับใครสนใจต้องการเสื้อยืดนะครับใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วอยากจะมีเสื้อใส่ ออกทริปหรือว่าใส่เที่ยวใส่เล่นเนี่ยก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะฮะรักษาสุขภาพกันด้วยครับทุกคนสวัสดีครับ